โอ้โอ้ โอ้ สวัสดีครับไปโชคครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม อาไปโชคมาแล้วครับ อาไปโชคเล่นเป็ด อุ้ย คุณ แซ่บปะลูก โชคเล่นเป็ดครับ อาดา ไปโชคเล่นเป็ดครับ แซ่บบอ ไหน ไปโชคโชคครับ จะ อาจารย์ ใจ อะไรอะลูก อาจารย์ อะไรอะ อะ ไปกินเป็ดแล้วลูก <laughs> กินเป็ดไงเลยบัดเดียว โอ้ยแม่จะได้ ดีนะเช็ดนี่บโบ โอ้ อร่อยไหม
กลับไปแล้วก็เอากล้องบ่ยังได้อยากได้เด้อ
ยังก็
กล้องมีไหม
กองยัง อ๋อโอ้
ยิงนะทำอย่างนี้ยิงนะ ยิงนะ รู้ความนะ ยิงนะ ยิ้มเดี๋ยวนี้
<laughs>
อืม ไม่ได้เจอกันตั้งหลายมือใด มึงดู คิดถึงพี่นุ่นเหรอ ไม่เอาเอา
พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอป้าพวงเดินทาง
จ้าจ้า
เก้าโมง
วัน
อ่ะแล้วจะของใคร
เออ ฮะ
ของใครยัง
แม่หยุดเลี้ยงเอง
ได้เหรอ
ป้าพวงไม่ลา
อุ้ยจะเลียทำไมอ่ะจะเลียทำไม กำลังนั่งเลียแบบแผลบเลย
อืม อร่อย
เช็ดด้วยนะแม่เนี่ยเวลาน้องเลียเนี่ย
เออ
เอาออกให้หน่อย
อืม ก็จับขาน้องออกดิ อ่า
ออกให้หน่อยก็ไม่ได้
กำลังมีความสุข กำลังมีความสุขเขา กำลังมีความสุขเขา แขนน้องข้างหลัง ระวังแขนน้องข้างหลังนะโอ้ เสื้อทำไมมองมองนุ่นไม่ซักมือเหรอ
โดนควันซับ จ้า จ้า จ้า
ใช้แฟบอันนี้แช่ไว้ดิ นะลูกอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ทำไมไม่